สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะชวนผู้ชมนะฮะมากินข้าวด้วยกันกับข้าวของเราวันนี้นะครับ เป็นน้ำพริกกะปิปลาทูทอด ไข่ทอดชะอม แล้วก็ไข่มดแดงนะครับผมวันนี้แล้วก็นี่ฉาบผักชายา
ใส่ไข่มดแดง
มีทั้งฉาบมีทั้งไม่ฉาบนะครับ ผักต้มนะครับผมหน่อไม้พร้อมปลาทู
โอ้โห
ลุยเลยครับผม
ทำไมวันนี้มิกเอาของอร่อยมาอยู่ด้วยกันอ่ะ
เมนูน้ำพริกเนาะ
ของดีเลยล่ะ
ลุยเลยลุยเลยนี่ก่อนเลยคุณผู้ชม นี่
ไข่ชะอม
ไข่ชะอมทอด ใส่ไข่มดแดงด้วย
โอ้โหใส่ไข่มดแดงเยอะมากเลยอะ
นี่
นี่น้องกุยเอาหน้าไข่อยู่ข้างบนไข่เยอะข้างบนหมดเลย
น้ำพริกกะปิเจ้านี้อร่อยคุณผู้ชม บอกเลย หน่อไม้ด้วย
โหแซ่บ นี่ต้องเปิดตำ ผักขมๆก่อนเลย
นนท์บอกน้องด้วย
<laughs> ใจเย็น รอก่อนรอก่อน น้ำพริกอร่อยอ่ะ
นี่ ผักไชยาคุณผู้ชมเคยกินไหม อร่อยมากเลยนะ
ธรรมชาติมันจะหวาน
ฉาบน้ำมัน
พี่เกมต้องลองกินดิบๆดิบๆก็หวานเหมือนกันนะ
มันยัง
เหมาะขนาด
เป็นข้าวกับน้ำพริกที่อร่อยมากคุณผู้ชม
คำใหญ่ๆไปเลย
ใบมะกอก
เข้ากันน่ะ
มานะครับคุณผู้ชมหาข้าวมาหาปลามากินด้วยครับกันนะครับผม เมนูน้ำพริกก็อร่อยได้ครับ
เด็ดแน่นอน
นี่
หอมดีอะใส่ชะอมเยอะ
แมลงวันก็ชอบนะเมนูเนี้ย นี่ ของมักครับของมัก
อร่อยมากอ่ะผักกับน้ำพริก <laughs> นี่อันนี้ผมก็ชอบ มันจะขมมะแล่มมะแล่ม
ดอกแค
<laughs> โอเค ไข่อยู่ข้างบน
เอาไหมล่ะปลาทู โหแมลงวันอะ นนท์แผ่นแปะมันไม่ไปเกาะ
อันนี้มันกลิ่นแรงกว่า
เหรอ
ฮะ
ทนเอาหน่อยคุณผู้ชมครับ เสียงแมลงวันอาจจะวี่วอวี่วอนะครับผม
ใช่ ตัวมันใหญ่ กุ้ยไข่
หิวข้าวครับคุณผู้ชม นี่กินข้าวกับพี่กะปิของชอบด้วย ไม่ต้องพูดอะไรมากเลย
มันหลุดอ่ะ ขอน้ำไม้หน่อย
เยี่ยมเยี่ยม
แซ่บเลยนะ
อร่อยเมนูนี้ แต่ทอดไข่ไม่สุกนะ
มันฉ่ำดีนะ
มันฉ่ำดีนะไข่ไม่ไข่ดิบๆด้วยนะ
มันฉ่ำดี <laughs> ไม่ก็ไม่ดิบหรอก นี่แหละมันแค่แบบไม่แห้ม ยังเป็นก้อนอยู่เห็นไหม
หาท้องปลาทูก่อน
ไข่
จัดที่ให้ไปตอมแล้วไม่ตอมนะเดี๋ยวก่อน เพื่อนตอมนั่นนะ เรียบร้อยไปห้าหน่อหกหน่อเรียบร้อย
เออหกหนอ อันนี้อะไรพี่เกมใส
ฟักหรือเปล่า น่าจะฟัก
ๆก็ผักอ่ะ
น้ำพริกเป็นพระเอกไงวันนี้
<laughs>
ของชอบค่อย คีบไปคีบปลาทู
<laughs>
เอาปลาทูไปให้มันนุ่นไป อ่ะมันจะไปไหมวางนู่น เพื่อนมันอยู่นู่นหมดแล้ว มันยังมานี่อีก
มันมาเรื่อยๆอ่ะ
เอา ประมาณ นี่แหละเรากินแบบเปิดอ่ะมันต้องสู้กับ สิ่ง ที่มากระทันหัน <laughs> ไม่ว่าจะ อะไรก็ตามนะผมมากระทันหันเราต้องสู้กับมันให้ได้
บางทีเสียงเพลงดังมากเลยนะ
ตอนนี้ก็งานเพลงขาวดำเนี่ย
มันโล่งนะตรงเนี้ยเสียงมันเลยมาแบบ ดังมาก เอาโลด ขออนุญาตจกตาปลาครับผม ออกมา แต่ปลาทูก็อร่อยนะเค็มๆ
ทำไมมันหวานนะเนอะ ผักขยาน่ะ
ไม่รู้อะ แต่ปกติพวกผักมันก็หวานนะ หน่อไม้ก็หวานอ่ะ
ปากก็หวานนะ บางครั้งอ่ะ
กินน้ำตาลเยอะเหรอ
ไพเราะสนอหูบางครั้ง
อ๋อ ไหนลองทำเสียงหล่อให้ผมฟังหน่อยได้ไหม เสียงแบบหล่อๆ
กินอยู่
เคี้ยวให้เสร็จกันก็ได้แล้วพูดให้ฟังหน่อย
แต่เวลา
จำเข้าไป
โอ้ยตกไปแล้ว ดูลูกด้วยดูสิ
รอก่อนนะ
เอาหัวปลาทูมัน
หัว
หัว
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> นี่เอามากินหนังนี่มาหนูมานี่มา มานี่เร็ว อ้าวไม่ให้ให้นี่นะ
ตัวนั้นนะ
คนละหัวไปเลย
มาทุกวัน มารอเลยได้วันนี้
แซ่บน้ำพริก มีไหมเนี่ยตัวเนี้ยพุงอ่ะ
ไม่มี
แบบขมๆอะไรเงี้ย
ข้าวเหนียวเหนียวเกินนะวันนั้นเนาะ
ใช่
นึ่งแล้วนึ่งอีกแน่เลย
เป็นโมจิเลยเหนียวเลย
ฟันไม่ดีอยู่ได้เคี้ยวหนึบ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 มันเป็นโมจิเป็นไอ้ ข้าวตำเลยอะ ยิ่งฟันหลอยิ่งแบบต้องไปบด
เฮ้ยเดี๋ยวผมเคี้ยวสองฝั่งเลยนะ <laughs>
แต่คนสมัยก่อนกินข้าวน้ำพริกเขาอายุยืนเนี่ยกินผักต้มผักลวกอะไรเงี้ย
อันเนี้ยเขากินผักบ่อย
อายุยืนนะสังเกตถามคนที่มีอายุยืนเขากินข้าวกับอะไรส่วนมากตอนเช้าตอนเย็นเขาเก็บผักรั้วเนี่ยมาต้มมา นาบอย่างเขาเนี่ยแหละกินข้าวน้ำพริกนี่แหละ
ผลไม้บ้างอะไรเงี้ยนะ
ส่วนมากเขาจะกินของที่มันไม่มีสารเคมีอ่ะสมัยนี้กินอะไร
เนื้อ
โอ้โหของที่แบบทั้งนั้นเลย
เนื้อไก่เนื้อหมูเนี่ย
สารเร่งทั้งนั้นเนาะไม่เป็นไร
ก็ไข่มดแดงนี่ธรรมชาตินะ
เกิดมาก็แค่ตุยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ